สวัสดีพี่ๆน้องๆค่ะ โฟนโฟนพามาชมดอกชบานะคะ ดอกชบาสีขาวนะคะ แต่แปลกมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะมีสองสีนะคะ ไม่ทราบว่าจะเป็นกิ่งตอนไหมอะไรไหมนะคะ มีสีชมพูปนด้วยอะค่ะ เดี๋ยวลองชมใต้กิ่งนะคะ เลาะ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 ตามไปนะคะ เลาะตามไป กิ่งไหนเอ่ยสีชมพูนี่นะคะ กิ่งนี้อะค่ะ กิ่งนี้ค่ะ ก็ออกมาจากก้านนี้นะคะ ออกมาจากก้านนี้นะคะ ไม่ได้เป็นกิ่งตัดต่อนะคะ นี่ออกมาจากก้านนี้ ซึ่งก้านนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ ต้นหนึ่งมีสองสี สวยมากๆเลยค่ะ